เฮ้ ตูนอพาร์ตเมนต์คุณป้า กับ fucking hero โรงเรียนเก่ามา ฮิปฮอปคือชีวิต this shit is now ร้องตะโกนแล้วกูยังอยู่ because life is love เจ๊ทำให้ mainstream หรือว่า underground เพราะที่จะ you feeling down ฮิปฮอปคือชีวิต this shit is now ร้องตะโกนแล้วกูยังอยู่ because life is love เจ๊ทำให้ mainstream หรือว่า underground เพราะที่จะ you feeling down โรงเรียนเก่าที่ทำให้เรามีวันนี้โรงเรียนเก่าไม่มีอะไรจะมาฟรีๆโรงเรียนเก่าปลูกประดับเป็นความคิดร้อยเรียงเป็นอักษรเป็นบทกลอนแห่งชีวิตเกิดจากเสียงวิญญาณที่ซอกตึงนิวยอร์กจนมาวันนี้แพร่กระจายมาหลายสไตล์ในบางกอกฮิปฮอปเดินทางมาไกลหลายมือใหม่เพื่อเชื่อมรอยต่อของจิ๊กซอว์ที่เป็นไปได้ แรกที่ถูกสวัสดิ์ turntable และนำมา beat วน loop ตัดใช้เป็น sample ร่างร้อยจินตนาด้วยบทกวีสวมใส่เป็นอาภรณ์มาด้วยจังหวะดนตรีฮิปฮอปที่ได้กำเนิดขึ้นเพื่อประกาศความยุติธรรม ที่ตัวที่กูร้องทุกๆความทรงจำเรื่องราวทุกแง่มุมที่เกิดจากสายโลหิตทั้งงานเยียวและน้ำตาให้กลับมามีชีวิต โรงเรียนเก่าและคือเรื่องฮิปฮอปในวันที่ไม่รู้จักวัฒนธรรมป๊อป ขับเคลื่อนพลังงานด้วยดีเจและ MC ขยายต่อไปชุมชนและดีเจกราฟฟิตี้มันจะเกิดเป็นไลฟ์สไตล์และแนวคิดที่ไม่เดียวดายเมื่อเวลาเสพทีที่แตกตัวเพื่อเคลื่อนขยายเพื่อสืบสานมามันเพื่อต่อยอดความฝันเมื่อเงยหน้าท้าโลกว่านี่คือชีวิตฉันเพราะทุกตัวอักษรมันคือจังหวะหัวใจที่ชุดจำได้คือไปปริญญามหาลัย แผลที่อยู่บนแขนคือการก้าวข้ามมันไว้คือวิชาบังคับที่โรงเรียนเก่าสอนไว้ ฮิปฮอปคือชีวิต this shit is now ร้องตะโกนว่ากูยังอยู่ because life is loud ที่ทำให้เป็น stream หรือว่า underground เพราะเราที่ชื่อ you feeling down โรงเรียนเก่าที่ทำให้เรามีวันนี้โรงเรียนเก่าไม่มีอะไรจะมาฟรีๆโรงเรียนเก่าปลูกประดับเป็นความคิดร้อยเรียงเป็นอักษรเป็นบทกลอนชีวิต ผมฟังเดนสกูลแล้วไม่รู้จักดรเรม ก่อนปี2000มาฟังกูดบอยและเอเจม ดาคิลเลอร์สดาจิมคันทีและเอเอแต่ไม่รู้ด้วยบาผู้สอนแรปเอโพและลอยทะเลวิตามิน A3 C D A4 นานาชาคันทรีเอสเคทีโอ ฟังดูจะรู้ฟังฟิงเจโลฟังเอ็นตานานา ฟังสาวแรปวัตุ ฟังแรปได้ช่วยที่ถึงนั้นพี่เสือ ฟังมันทั่วนั้นไม่สอนมันขี้วันคู่ วันนั้นไม่รู้ว่านี่แหละวันที่เหลือ เบื่อคนบ่นฟังเพลงเบื่อเพลงบ่นของพี่เอกธันเนศช่วยลืมเสียงกรนแปลกดีเนี่ยมันฟังดูแปลกดีนะพี่เต๋อเรวัตฟังจนเทปปี้บ่นฟังตั้งแต่ดึกยันเช้าเจเจตรินชุด108,900ติดไฟใส่ทัดของพี่เท้าชัดไฟฟังฝึกฝนมาทำความเข้าใจ จนสุดท้ายฮิปฮอปก็ยังมีชีวิญญาณ โรงเรียนการผมจะไปปริญญาตรี ผมคือศิษย์เก่าผู้ให้คำสัตย์ปริญญาวันไปของคิมยังไม่สิ้นคนนินทา แรปชดแรปสดแรปสบดแรปจดได้แบบแท็กใส่เรามากองเป็นโคดๆว่าเดอะแม็กเอามาในปลาแป้ง พื้นพื้นพื้นหมด โถจะโยกปฏิบัติมันมีชื่อนิโกร ชูสองนิ้วสู้ได้แบบรีโพ ลงเรียนกายผมสืบทอดเป็นอาลิโก ฮิปฮอปคือชีวิต This shit is now ร้องตะโกนว่ากูยังอยู่ because life is loud ที่อยากทำไมไม่เป็นสตรีมหรือว่า underground เพราะได้จะใช่อยู่ feeling เนี่ย โรงเรียนเก่าที่ทำให้เรามีวันนี้โรงเรียนเก่าไม่มีอะไรจะมาฟรีๆโรงเรียนเก่าปลูกประดับเป็นความคิดร้อยเรียงเป็นอักษรเป็นบทกลอนแห่งชีวิต